Hello students, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้ก็มาพบกับครูปลาอีกครั้งนะคะ เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ English Class พี โฟร์ นะคะ ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีบทเรียนที่น่าสนใจมาฝากพวกเราอีกแล้วเนาะ ก็มาดูกันเลยว่าครูมีอะไรมาสอนพวกเรานะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสภาพอากาศและฤดูกาล หรือที่เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า Weather and Seasons นั่นเอง ก็มาดูกันเลย ค่ะ ก็มีนักพยากรณ์อากาศนะคะ ก็คือการพยากรณ์อากาศเนี่ย ก็จะใช้คำว่า weather แล้วก็ forecast อ่ารวมกันว่า weather forecast weather แปลว่าสภาพอากาศ forecast แปลว่าการพยากรณ์นะคะ ก็รวมกันก็คือการพยากรณ์สภาพอากาศ วันนี้ก็มีนักข่าวนะคะ มาบอกคำศัพท์พวกเรากันว่าสภาพอากาศต่างๆเนี่ยมีคำอะไรบ้างในภาษาอังกฤษก็มาดูกันเลยว่านักข่าวคนนี้เขามีคำอะไรบ้างนะคะ คำแรกนะคะ มีแดดจ้า สะกดพร้อมกันเลยค่ะ S U N N Y อ่านว่า sunny sunny แปลว่ามีแดดจ้าค่ะ คำที่สอง สะกดพร้อมกันค่ะ R A I N Y rainy rainy ดูจากรูปก็คือแปลว่ามีฝนตก คำที่สาม C L O U D Y อ่านว่า cloudy แปลว่ามีเมฆมากค่ะ มีเมฆเยอะมาก เอาละค่ะ ไปต่อคำที่สี่ W I N D Y อ่านว่า windy แปลว่ามีลมแรง คำที่ห้า S N O W Y snowy แปลว่ามีหิมะตกค่ะ snow แปลว่าหิมะเนาะ แล้วก็ wind อันนี้แปลว่าลม อ่ะ คำที่หก H O T hot hot แปลว่าอากาศร้อนค่ะ ไปต่อคำต่อไป W A R M warm warm แปลว่าอากาศอบอุ่นก็คือไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวนะคะ ก็อากาศกำลังอุ่นสบายดีนะคะ คำที่แปด C O O L cool cool แปลว่าอากาศเย็นค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คำที่เก้า C O L D อ่านว่า cold cold แปลว่าอากาศหนาวค่ะ ถ้าจะถามว่า cool กับ cold เนี่ยอันไหนหนาวกว่ากันก็ cold นะคะ cold จะมีความหนาวเย็นมากกว่าคำว่า cool เนาะ ก็มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งแต่คำแรกเลย มีแดดจ้าอ่านว่า sunny มีฝนตกอ่านว่า rainy มีเมฆมากอ่านว่า cloudy มีลมแรงอ่านว่า windy มีหิมะตกอ่านว่า snowy อากาศร้อนอ่านว่า hot อากาศอบอุ่นอ่านว่า warm อากาศเย็นอ่านว่า cool อากาศหนาวอ่านว่า cold เก่งมากค่ะ เด็กๆ คราวนี้ก็มาดูบทสนทนากันเนาะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอีกแล้ว มาดูกันตั้งใจฟังดีๆนะ ว่าเขาพูดว่าอะไรค่ะ What's the weather like today? It's sunny. อ่า ได้ยินคำว่า sunny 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 เราเรียนไปเมื่อตะกี้เองแปลว่ามีแดดจ้า แสดงว่าเขาน่าจะพูดคุยเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสภาพอากาศเนาะ อ่ะ มาลองฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ What's the weather like today? อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง It's sunny. อากาศวันนี้มีแดดจ้าเลย อ่า ก็คือเป็นประโยคถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศของวันนี้นั่นเอง เราก็มาดูรูปประโยคกันเลยเนาะ การถามตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศ คำถามนะคะจะใช้รูปประโยคนี้ค่ะ What is the weather like today? What แปลว่าอะไร Weather แปลว่าสภาพอากาศ Today แปลว่าวันนี้ แปลเป็นไทยก็คือวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร วิธีการตอบนะคะ it ตามด้วย is อันนี้เขียนย่อนะคะ ก็คือมาจากคำนี้ และตามด้วยสภาพอากาศค่ะ สมมุติจะตอบว่าอากาศร้อนก็พูดว่า it's hot it's hot หรือใครจะพูดย่อๆ พูดไม่ย่อก็ได้นะคะ พูดไม่ย่อก็ได้ จะพูดเต็มๆเลยก็ได้ It is hot สภาพอากาศร้อน ถ้าจะบอกว่าอากาศหนาวเย็น จะพูดว่า it's cold หรือ it is cold ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าหนูจะพูดย่อหรือพูดเต็ม เช่นกันกับคำถามค่ะ จะถามเต็มก็ What is the weather like today? จะถามย่อก็ What's the weather like today? แล้วแต่หนูนะคะ จะถามย่อถามเต็มก็ได้เอาละค่ะ คราวนี้ก็มาดูแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดก็มีประโยคคำถามมาให้เรา What's the weather like today? แปลเป็นไทยก็คือสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง และก็มีรูปภาพมาให้พวกเรา แล้วก็มีตัวเลือกมาให้พวกเราสองตัวเลือก ก็ให้พวกเราเลือกตอบและเขียนให้ถูกต้องนะคะ อืม สำหรับคำนี้นะคะเด็กๆ อ่ะ ขออนุญาตแก้นิดหนึ่งนะลูกเนาะ ขออนุญาตนิดนึง คุณครูพิมพ์ผิดไปนะคะ ตัว N มีตัวเดียวเนาะ rainy อ่ะ หนูมาดูกันว่ารูปภาพเนี่ยเป็นรูปฝนตกแสดงว่าจะใช้คำว่า rainy หรือว่า snowy ดีคะ rainy หรือ snowy ดี อ่า ตอบว่า rainy เขียนไปเลยค่ะ R A I N Y rainy แปลว่ามีฝนตกค่ะ พูดพร้อมกันค่ะ It is rainy สภาพอากาศมีฝนตกค่ะ ไปต่อต่อไป อ่า เป็นรูปดวงอาทิตย์แล้วก็มีผ้าพันคอนะคะ What is the weather like today? สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ่า ดูจากรูปแล้วมันจะ cold ที่แปลว่าหนาวหรือ warm ที่แปลว่าอบอุ่นดีคะ คำตอบก็คือ cold หรือ warm คะเด็กๆ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ ตอบว่า warm เขียนไปเลยค่ะ W A R M อ่านพร้อมกันค่ะ It is warm. It is warm นะคะ แปลว่าสภาพอากาศอบอุ่นค่ะ ไปต่อข้อต่อไป What's the weather like today? สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ อ่า มีหิมะตกจะใช้คำว่า hot ที่แปลว่าอากาศร้อนหรือคำว่า snowy ดีคะเด็กๆ ตอบเลยมั่นใจใช้คำว่า snowy พูดพร้อมกันค่ะ It is snowy อ่า หรือจะพูดย่อก็ได้ It's snowy พูดย่อก็ได้นะคะ It's snowy อ่ะ สภาพอากาศก็คือมีหิมะตกนั่นเอง ไปต่อข้อต่อไปค่ะ What's the weather like today? อ่า ในรูปก็คือมีลมพัดใบไม้กระจุยกระจายเลย เพราะฉะนั้น windy หรือ rainy ดีคะ windy หรือ rainy ดี ถ้า windy ถ้า windy กดหนึ่ง ถ้า rainy กดสองค่ะ กดหนึ่งหรือกดสองดีคะเด็กๆ กดหนึ่งหรือกดสองดีคะ กด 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 กดหนึ่งค่ะ ถูกต้องค่ะ windy เขียนไปพร้อมๆกันเลย W I N D Y อ่านพร้อมกันค่ะ It is windy สภาพอากาศมีลมแรงนะคะ อ่ะ ข้อต่อไป What's the weather like today? สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีรูปหิมะมานะคะ จะใช้คำว่า cold ที่แปลว่าเย็นหรือ cloudy ที่แปลว่ามีเมฆมากดี ง่ายๆก็ต้องตอบว่า cool เนาะ cool อ่ะอ่านพร้อมกันค่ะ It is cool สภาพอากาศเย็นนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ครูก็มีการบ้านมาฝากพวกเราหน่อยนะคะ ก็คือ มีคำที่บ่งบอกถึงฤดูกาลมาให้ก็ให้หนูวาดรูป สภาพฤดูกาลนั้นให้ให้ตรงให้ถูกต้องกับคำที่กำหนดให้ ก็คือ spring คำนี้แปลว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็หนูก็จินตนาการที่ฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ก็คือมีเยอะมากเลยตามต้นไม้ก็ไปหาค้นหาดูรูปแล้วก็วาดภาพให้ตรงนะคะ แล้วก็ summer แปลว่าฤดูร้อน ลองคิดซิฤดูร้อน รูปภาพฤดูร้อนของเราจะเป็นยังไง อาจจะมีทะเล มีต้นมะพร้าว มีทราย คนกำลังเล่นน้ำทะเลอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็คำที่สามคำที่สี่ autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คือต้นไม้เนี่ยไม่มีใบไม้เหลืออยู่เลย เป็นยังไงนะคะ รูปภาพวาดมาเนาะ และคำสุดท้าย winter แปลว่าฤดูหนาว ฤดูหนาวก็จะต้องมีหิมะตก มีตุ๊กตาหิมะหรือเปล่าก็ลองวาดมานะคะ ฝากไว้เป็นการบ้านให้พวกเรา สี่คำ spring ฤดูใบไม้ผลิ summer ฤดูร้อน autumn ฤดูใบไม้ร่วง และ winter ฤดูหนาว ฝากไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับความตั้งใจของทุกคน เก่งมากเลย ที่อดทนเรียนมาถึงวินาทีนี้นะคะ Thank you for your attention ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน Goodbye and see you later ค่ะ